นักเรียนคะครูขออนุญาตเพิ่มเติมคลิปเพิ่มอีกสักนิดนึงนะคะ ในรายละเอียดของการจัดวงจรปลั๊กเนี่ย เนื่องจากว่าครูบอกไว้ว่าในหนึ่งวงจรเนี่ย เราจะมีปลั๊กไม่เกินสิบตัว เพราะฉะนั้นหลังจากที่เราเดินวงจร circuit ที่หนึ่ง circuit ที่สอง circuit ที่สามไปแล้วเนี่ยนะคะ แต่ละ circuit ที่นักเรียนเดินไปเนี่ยครูขอให้สรุปรายละเอียดให้ครูนิดนึงนะคะ โดยเขียนไว้ที่ในแบบของเธอแล้วถ่ายรูปมาให้ครูเห็นด้วยเนี่ยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นเราเขียนว่าวงจรปลั๊กทั้งหมดของเราเนี่ยเจ็ดสิบห้าตัว อย่างของครูเนี่ยเจ็ดสิบห้าตัว circuit ที่หนึ่งของเราเนี่ยมีสิบตัวนะคะอ้าวสิบตัวที่ไหนบ้าง ของครูมี circuit ที่หนึ่งของครูก็คือห้องครัวกับซักล้าง เพราะฉะนั้นช่วยเขียนให้ด้วยค่ะ ก็คือครัว บวกซักล้าง เหมือนกับที่เธอเคยสรุปไอ้เรื่องวงจรหลอดแสงสว่างไว้ให้ครูอะนะคะ อันนี้เป็น circuit ที่หนึ่งนะคะ ต่อไปเป็น circuit ที่สอง circuit ที่สองของเราก็เหมือนเดิมนะคะ เป็นสี่เหลี่ยมนะคะ circuit ที่สองของเรามีเท่าไหร่ล่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เพราะฉะนั้น circuit ที่สองของเราก็สิบตัวเหมือนกัน อ้าว circuit ที่สองเราก็สรุปให้ครูด้วยนะคะ ว่าในสิบตัวที่ว่านั้นน่ะ มันคืออยู่ที่ไหน อ่า ปลั๊กของเรา circuit ที่สอง สิบตัวนะคะ ก็คือในอยู่ในห้องอาหารนะคะ แล้วก็มาติดพักผ่อนนิดนึง อ่า เพราะฉะนั้นก็เขียนว่าห้องอาหาร นะคะ แล้วก็บวกกับพักผ่อน แบบนี้นะคะ ช่วยสรุปให้ครู circuit ที่สามของเราอยู่ที่ไหนคะ มีกี่ตัวนะคะ circuit ที่สามของเรา ก็เราก็ไปไล่ดู circuit ที่สามของเรา นี่คือ circuit ที่สาม นี่คือ circuit ที่สาม เห็นไหมคะ สอง สี่ หก แปด และนี่อีกสองตัวเป็นสิบ เพราะฉะนั้น circuit ที่สามของเราก็คือสิบตัวเหมือนเดิมนะคะ โดยสิบตัวนี้มีที่ไหนบ้าง มีพักผ่อนและก็มีจอดรถ เพราะฉะนั้นเราก็มาเขียนรายละเอียดให้ครูด้วยค่ะ ก็คือพักผ่อน บวกกับจอดรถแบบนี้นะคะ ช่วยสรุปไว้ด้วย ไอ้ที่ครูให้เธอสรุปว่าวงจรปลั๊กแต่ละวงจรนี้มันอยู่ในพื้นที่ไหนก็เพื่อความสะดวกในการที่เธอจะย้อนกลับมาตรวจสอบ เพราะว่าพอเวลาเราทำไปแล้วไหนจะวงจรหลอดแสงสว่าง เอ๊ะวงจรนี้มันอยู่ตรงไหนบ้าง ดูเส้นดูสายแล้วมันอาจจะสับสน เพราะนั้นเราก็ได้ย้อนแกะรอยของตัวเองนี่แหละว่าอะไร มันอยู่ในวงจรที่หนึ่งบ้างนะคะ ตัวไหนอยู่ในวงจรที่หนึ่ง วงจรที่สอง วงจรที่สาม แบบเดียวกันเลยนะคะ เพราะนั้นครูให้เธอเพิ่มตัวรายการนี้ เสร็จแล้วนักเรียนก็ถ่ายรูป ส่งครู ทีนี้การถ่ายรูปถ่ายอย่างไร ก็ถ่ายรูปเต็มแบบนี้หนึ่งรูปนะคะ ให้มันเห็นหมดอะ ให้มันเห็นขอบ เห็นห้อง เห็นอะไรต่างๆเหล่านี้ทั้งหมด นะคะ เสร็จแล้วก็ถ่ายรูปทีละซีก เอาซีกนี้หนึ่งซีก และซีกนี้อีกหนึ่งซีกที่มันมาประกบกันแล้ว นะคะ สามารถที่จะมองเห็นรายละเอียด คือบางครั้งเนี่ยพอครูดูภาพเต็มแบบนี้แล้วเนี่ย ครูมองไม่ชัดใช่ไหมคะ ครูก็จะได้ซูมไปดูว่า ในซีกหนึ่งของเธอเนี่ย กับอีกซีกหนึ่งที่เธอถ่ายมาเนี่ยมันจะได้ชัดเจนนะคะ เพราะฉะนั้นขอให้นักเรียนตั้งใจถ่ายวิธีการถ่ายเนี่ยครูขอให้ถ่ายในพื้นที่ที่มันแสงแดดจัดๆค่ะ เพราะว่าแสงแดดเนี่ยมันจะ ทำให้สว่างภาพสว่างนะคะ แล้วนอกจากนั้น กรณีกดชัตเตอร์เนี่ยเช็ดเลนส์ก่อนค่ะ แล้วก็ กดอย่าให้มือสั่น ทีนี้ถ้าเกิดมือสั่นเนี่ยภาพมันจะเบลอหมดเลย นะคะ เธอเธออาจจะเอา ขวดเอาอะไรมาวาง เพื่อที่จะค้างมือของเธอทำยังไงก็ได้ไม่ให้มือมันสั่นน่ะ บางคนเขากั้นหายใจเลยนะคะ ช่วงกดชัตเตอร์เนี่ย เพราะฉะนั้นนักเรียนตรวจสอบรูปด้วยนะคะ ก่อนส่งมาให้ครู แล้วอย่าลืมนะคะ ให้มันมีรายละเอียด ของวงจรแต่ละวงจรด้วยค่ะ สรุปว่าส่งอย่างน้อยกี่ภาพคะ ภาพเต็ม ภาพซูมครึ่งหนึ่ง ภาพซูมซ้ายขวาเนี่ย รวมแล้วอย่างน้อยสามรูปเนี่ยนะคะ ช่วยส่งให้ครูค่ะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ครูจะเซฟงาน แล้วก็ตรวจงานให้ค่ะ